ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เลยเนาะท่านผู้ชม เรือลำนี้3ชั้น เพื่อนเขายังน่าจะอยู่ชั้น7ชั้น7ของไอคอนสยามเนาะ เขาเปิด โอ้เรือใหญ่เรือเอกของไอคอนสยามมาแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้โห สุดยอดมากเลย ใหญ่มากสวยงามมากเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เลยเนาะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับ
It's our great pleasure to present the next show at 9 p.m. Thank you.
เดี๋ยวมารับชมนักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
下次晚上9点，谢谢。
เรือลำนี้สิบ่มีไกด์นำเที่ยวเนาะ เขาเจ้าขึ้นเองไปเองเด้อท่านผู้ชม สิบ่มีทัวร์ เรือลำนี้สิบ่มีทัวร์นำเที่ยวพาไปเนาะ แต่ส่วนไทยคนไทยเขามักขึ้นเรือลำนี้แหละท่านผู้ชม DRO ปูเล่นเรือใหญ่530 คนนี่ท่านผู้ชม บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ปานใดเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้บ่คือตอนมาแรกๆเนาะ ถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยวเบิ่งหลายเทื่อแล้วก็เลยเกรงๆเนาะ นี่ โอ้อันนี้คนญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม เรือลำนี้3ชั้น เพื่อนเขายังน่าจะอยู่ชั้น7ชั้น7ของไอคอนสยามเนาะ เขาเปิดไฟโทรศัพท์โบก เพื่อนเขา มันก็เป็นวันเสาร์ วันที่7 กันยายน 2567นะท่านผู้ชมเด้อ น่าจะถูกแล้วเนาะ เรือลำนี้จะหลายชำหมู่บ้านหนึ่งเลยเนาะท่านผู้ชม หมู่บ้านมี200หลังคาในสี่เท่ากับ เรือลำนี้รับนักท่องเที่ยวได้530คนนะท่านผู้ชม จะใหญ่จะยาวมากเลยเรือลำนี้เนาะ เป็นเรือใหญ่ของไอคอนสยาม ตอนนี้ก็เริ่มเบาบางไปหมดแล้วเนาะ เขาขึ้นเรือดินเนอร์ไปหมดแล้วเนาะ ลงเรือดินเนอร์ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ ขอบคุณครับ